สวัสดีครับคลิปนี้ช่อง MUTELU จะพามามูเหรียญหลวงพ่อกวยปีศูนย์สี่ที่ผ่านการตรวจสอบด้วยเครื่อง SEM นะครับ เทคโนโลยี SEM เป็นเทคโนโลยีที่ เขาว่ากันสุดยอดในยุคนี้นะครับสามารถตรวจสอบโลหะสามารถตรวจสอบชิ้นงานที่เป็นวัสดุต่างๆได้ทั้งโลกนะครับแล้วจะบอกด้วยซ้ำด้วยครับว่า วัสดุนั้นตรงยุคกับปีที่ผลิตหรือไม่ อย่างกับเหรียญหลวงพ่อกวยปีศูนย์สี่ สองพันห้าร้อยสี่นะครับ มีความเก๊แท้ยังไงนะครับกลุ่มของอาจารย์เสาเนี่ยนะครับ ก็ได้ไปตรวจสอบมาให้ทางช่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผู้เล่นพระเหรียญหลวงพ่อกวยสบายใจได้นะครับว่า เหรียญที่ได้ครอบครองท่านที่ได้ครอบครองนั้น เป็นเหรียญที่ผ่านการตรวจสอบด้วยเครื่อง SEM แล้วนะครับนี่ผมมาทำคลิปกับอาจารย์เสาอาจารย์ธานีนะครับ คลิปผมไม่มีการตัดต่อใดๆนะครับ ก็มาหาอาจารย์เสาทีหนึ่งนะครับเราจะทำทุกอย่าง ทำทุกอย่างเกี่ยวกับการตรวจสอบวัสดุนะครับเพราะว่า ถ้าให้ทางช่องไปตรวจออกเองนะครับ ไม่พอ ต้องขายช่องต้องขายช่องกินนะ สวัสดีครับอาจารย์ธนีครับสวัสดีอาจารย์เสาครับผม
ครับสวัสดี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 ครับ
อาจารย์เสาครับ ทำไมถึงคิดเอา เหรียญไปตรวจสอบกับเครื่อง SEM
คือ อย่างเหรียญหลวงพ่อกวยเนี่ยเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะมีราคาแพง
ครับ
และคนเล่นหาเช่าหากันเยอะ
ครับ
แต่ละกลุ่มแต่ละ พรรคพวกต่างๆเนี่ย ก็อันนั้นใช่อันนี้ใช่
อันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่
อ่าแล้วอันที่ไหนที่ใช่อ่ะ ก็ ก็เลยบอกมันต้องเข้า SEM อย่างเดียวแหละ ก็เลยบอกเอาเหรียญนี้ไปเข้า SEM ดีกว่าเพื่อจะมาตีแผ่ให้ เอฟ ซี ด้วยแล้วก็ให้ อ่าผู้ที่สนใจ ในเหรียญของหลวงพ่อกวยแนวทางที่ถูกต้องในระบบ SEM
อาจารย์ เหรียญหลวงพ่อกวยเนี่ยเราใช้ส่องด้วยดูเหรียญแกะเหรียญถอดอย่างเดียวไม่พอ
ไม่พอ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่ามันอย่างสุดท้ายมันก็ต้องว่ากันที่โลหะธาตุมันตรงยุคไหม
อาจจะเป็นเหรียญแกะเหรียญแกะที่เขาแกะขึ้นใหม่เลย
นั่นแหละสำคัญที่ตรงนี้เขาบอกมันแกะขึ้นใหม่มาได้ต่างๆมันมีเทคโนโลยีนู่นนี่นั่นอะไรต่างแต่สำหรับอาจารย์แล้วมันทำไม่ได้
ครับ อ่า คือไม่ว่าคุณจะใช้เครื่อง ซีเอ็นซี
ซีเอ็น ซี เอ่อ
ใช้ Force Spark หรืออะไรเนี่ย
มันมันก็ต้องแกะอยู่ดีแหละครับ
ก็ต้องแกะแต่งเพิ่มเติมอยู่ดี
แต่งเยอะด้วย
ครับผม
เหรียญที่จะบอกว่าจะมาแกะ ซี เอ็น ซี แล้วพวกนี้ได้เนี่ยมันทำหลังเหรียญได้อย่างเดียว วิ่งในขอบเหรียญอย่างเดียวที่เป็นวนๆวนๆอย่างนี้เห็นไหม
ครับผม
มีเหรียญรุ่นใหม่ๆที่มันขึ้นวนๆเนี่ยทุกครูอาจารย์เนี่ยคือหมุนรอบๆสังเหรียญได้ถ้าเป็นในตัว
ทำทำทำตรงขอบได้
ขอบได้
แต่ถ้าเป็นตัวเนื้อองค์พระเนื้ออะไรไม่ได้
ไม่ได้แล้วคุณจะเข้าไปไงล่ะมันตีมันตีแล้วโลหะแล้วเป็นเศษแล้วเป็นอย่างนี้อย่างนี้ทั้งหมดล่ะมันไม่มีองค์
มันมันหมุนในแกน x กับแกน y
ใช่ มันก็ไม่สามารถที่จะเป็นเส้นอย่างนี้ไงมันหมุนไง
ครับ
คุณกระเทกไปมันหมุน
ธรรมชาติเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราจะมาสอนส่องเหรียญเสียงเหรียญ ซี เอ็น ซี
อืม
เพราะว่ามันยุคก่อนนู้นเขาไม่มีเทคโนโลยีนี้
ไม่มีไม่มีและเดี๋ยวนี้
ครับ
ที เอ็น ซี ก็มาแกะแบบนี้ไม่ได้อยู่ดี
ครับ
ต้องต้องมีคนแกะ
คือตอนสุดท้ายของการใช้เทคโนโลยี ซี เอ็น ซี แกะเนี่ยเขาก็ใช้มืออยู่ดี
สุดท้ายต้องมาเก็บด้วย ลายมือของคนที่มาแกะอีกทีหนึ่งเพื่อเราความคม
ครับ ครับ
ลูกตาจะไปตียังไงถ้าลูกมันหมุนเนี่ยตาก็โบ
ครับ
คือ ที เอ็น ซี ไม่สามารถทำได้อย่ามาพูดเลย
ไอ้บล็อกคอมพิวเตอร์ ซี เอ็น ซี นะครับเป็นเป็นคำเขาประดิษฐ์คำขึ้นมา
มีคำมาให้สวยงามเพื่อให้คนว่าเหรียญเนี่ยมันเหรียญใหม่
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้คำทำกันได้อะ
อ่า
ถามที่ไอ้คนที่พูดน่ะลองทำให้ผมดูที่มันเป็นยังไงกันแน่ อย่าเอาที่อย่าเอามาพูดเฉยๆเอา
อย่าเอามามาทำให้ดูหน่อยว่า
ทำให้ดูหน่อยสิว่าผมอยากจะรู้ว่ามันทำได้ยังไงอ่ะที่คุณพูดอ่ะถามว่ามือของคุณอ่ะ
ว่าทำได้ไง
ลึกตื้นอ่ะคุณกะระยะได้ไหมล่ะถ้า ซี เอ็น ซี ไม่ได้ถ้าถ้าเราเราสั่งโปรแกรมไปเนี่ย ถ้าความลึกมันไม่ได้เรื่องต่างๆเนี่ยมันทะลุเลย
ครับ
มันทิ่มปึ้งไปเลย
ครับ
มันขึ้นอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
ถ้าคนแกะน่ะเราสามารถแกะเบาแกะลึกได้คือตัวตัวเลขเนี่ยตัวลงตาต่างๆเนี่ยมันมาจากการแกะของ ฝีมือของคนอย่างเดียว
ครับ
ทุกทุกทุกสมัยเดียวนี้กินพระใหม่ๆเอาสิเหรียญใหม่ๆก็เอามาขึ้นกล้องดูเหรียญแกะแกะทั้งนั้นได้แต่ข้างหลังเหรียญที่วิ่งรอบๆเหรียญน่ะจนถึงหูน่ะเห็นไหมจะมีวันหน้าจะเอาเหรียญเหรียญ ซี เอ็น ซี มาให้ดู
ยุคใหม่เอาเหรียญยุคใหม่มาส่องกันดูเลย
ใช่มันมีมีตัวอย่างอยู่
ครับ อาอาจารย์ธนีไปไปร่วมศึกษาเหรียญยังไงแต่ก่อนเอาเป็นพระสมเด็จอย่างเดียวแล้วทำไมแตกลาย
ครับผม เมื่อก่อน <laughs> ก็อันนั้นไม่ได้ข้อยุติแล้ว
อืม
สมพระสมเด็จเนี่ยมีข้อยุติแล้วหลวงพ่อเงิน
สมเด็จ แล้วก็ อ่าเนื้อเนื้อดิน
เนื้อดิน
อ่าเนื้อดินเป็นจากภาคีแล้วรูปหล่อพระเงินก็ได้ข้อยุติแล้ว
ครับผม ครับ
เออก็มาทำเหรียญ
ข้อยุติสำหรับกลุ่มอาจารย์นะครับ
อืม
อืม
แต่เป็นสามารถเอาไปฟ้องร้องในชั้นศาลได้ข้อยุตินี้ครับ
ได้ได้
อืม
อ่า
วันละครั้งหนึ่งต้องได้มาตรฐานสามสิบจากปูนเปลือกหอยเป็นไปตามประวัติศาสตร์ที่เขาบันทึกไว้
ครับ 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 ส่วนใครจะเล่นเนื้ออื่นตามสบายนะครับ
พระเนื้อดิน
อืม
เนื้อดินต้องมีไทเทเนียม
ครับ
ซิลิคอน
ครับ
อันนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ยุคโบราณเอาแค่สองอย่างนี้พอ
ครับ ครับ
ถ้าเอาเยอะแล้วเดี๋ยวเขาจะจำไม่ได้
ไอ้เครื่องมันไม่ได้ตรวจแค่ไทเทเนียมนะครับถ้าเราเราค้นเจอแค่ไทเทเนียมกับซิลิคอนเนี่ย
ครับ สามร้อยปีไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
พระสามร้อยปีพระที่ทำใหม่ๆเด็กเลย
ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้น
ยุคหลังเนี่ยปูนปูนอิฐปูนหินปูนเปลือกหอยอีกซ้ำ
ไอ้ที่
ครับผม
ยุคหลังเนี่ย
อ่า
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ครับอ่า
นี่
แล้ว
สำหรับพระเนื้อดินชุดเป็นมาเป็นได้แล้ว
อ่าอ่า แล้วก็หลวงพ่อเงิน
ครับ
ก็แยก ของวัดกับของคุณยายวันได้เรียบร้อยแยกให้
ครับครับ ครับ
ไม่มีตะกั่วทั้งสองที่
ครับ
นะครับของเยวันก็มี
นี่ก็
นิกเกิลเข้ามา
ครับ
อ่าแค่นี้ก็แยกแค่นี้ก็
อันนี้เป็นอาจารย์ของทฤษฎีอาจารย์นี่ไม่เล่นตะกั่ว
ไม่เล่นครับไม่เล่นไม่มีตะกั่วตะกั่วตะกั่วนักวิทยาศาสตร์ก็คนเนี้ยคนที่เขาทำการวิจัยเนี่ยเขาบอกอันนี้เป็นยุคเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์
ครับ ตะกั่วเนี่ยเป็นยุคหลัง
เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์
มีการทำตะกั่วนะครับมีการส่วนผสมของตะกั่วแต่เป็นยุคหลัง
อ่า ยกหลัง
แต่ถ้ายุคใดที่ทันหลวงพ่อเงินเนี่ย
ไม่มีตะกั่วดี
ดีบุก
ไม่มีตะกั่ว
บุดีบุกอย่างเดียว
ดีบุกอย่างเดียว
มีดุกอย่างเดียว
ดีบุกอย่างเดียว
มันก็สอดคล้องกันที่หล่อพระกิ่งปาวเรศไม่มีตะกั่วถ้ามีตะกั่วใช้ไม่ได้ผมบอกได้เลย
ในในยุคในยุคนั้นช่างเราไม่ใช้ตะกั่ว
ต้องมี ไม่ใช้ตะกั่ว
เพราะอะไร
ตะกั่วก็ตะกั่วมันดำแล้วก็เกิดสนิมมันเป็นตะกะ
มันดำ คืองี้ เป็นธาตุที่ต่ำตม
อืม
อ่า
เข้าใจคำว่าต่ำตมไม่ตะกั่วเนี่ยเออ
ครับ ครับ
แค่เป็นแค่ลองพิมพ์
ดำ
ครับ
เป็นแค่ลองพิมพ์ได้เท่านั้น
ทำได้แค่ลองพิมพ์เป็นนางรองอย่างเดียว
ครับ
อืมอืม
เป็นพระรองพิมพ์อย่างเดียว
เออเออ
ใช่
อ๋อตะกั่วนี่เป็นพระโลหะไม่ไม่ไม่เสถียร
ไม่สถิต
ไม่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 แข็งแรง
ไม่เสถียร ไม่แข็งแรง
แล้วเวลาใช้พลังจิตเข้าไปไม่สถิต
ครับ
อืม
ไม่สถิต
ในมุมมองของคนเล่นเล่นพุทธคุณ
คือตามหลักแล้วก็อย่างว่าไม่ไม่ไม่สถิตอะ
อ่ะ จากนั้นก็ขยับมาเป็นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
อ่าอ่า
ใช่
เอาพระที่เขานิยมกันก่อน
อ่า
ใช่
หลวงพ่อทิมก็เอาเสมา
ครับ
เนื้อเงินก่อน
ครับ
หรือเจริญพร
ล่างบน
ครับ
ล่างบนเนื้อเงิน
ก็เนื้อเงิน
ครับ
นะครับอันนี้น่ะ เป็นเงินมาจากต่างประเทศ และเป็นจุดเริ่มต้นของเนื้อเงินชุดสุดท้าย
ครับ
ชุดสุดท้ายของนิกเกิลครับ
ครับ
อ่าไปของหลวงพ่อทิมจะเป็นอ่าเนื้อเงินต่างประเทศ
ครับ
ของหลวงพ่อทิมนะครับ ถ้าเป็นเงินไทยไม่ใช่นะครับ ถ้าเป็นเงินไทยอัลปาก้าไม่ใช่
ครับ
ต้อง โลหะมาจากเมืองนอก อ่ะครับเมื่อได้ข้อยุติแล้วเราก็ทำการพิสูจน์ทราบเหรียญ เหรียญของคณาจารย์ต่างๆเนี่ยตามที่เอ่อ เอฟ ซี เราได้มีตัวอย่าง
ครับ
นะครับอย่างตัวอย่างเหรียญนี้ทาง เอฟ ซี เราก็ให้มานะครับให้มาทำงานศึกษาค้นคว้าวิเคราะห์
ครับ
นะครับ ก็เหรียญหลวงพ่อกวยเหรียญเนี่ยก็เป็นโลหะจากต่างประเทศ
ครับ
อ่านำเข้า
ครับ
นะครับหลวงพ่อกวยตั้งศูนย์สี่นี่ เอ่อถ้าเป็นเหรียญเงินเหรียญอัลปาก้าอันนี้ไม่ใช่นะครับ
ครับ
ผิดผิดยุค
ใช้ถ้าถ้าเป็นเหรียญถอดเหรียญแกะก็เป็นใช้โลหะผิดยุคอีก
ผิดยุค
จุดยุ
ยุคนั้นเขาไม่ใช้โลหะตัวนี้
อ่า
ไม่ใช่ตัวนี้
ไม่ใช่ตัวนี้แล้วเราก็เป็นที่มาเราก็หาและเหรียญแกะกับเหรียญถอด
ครับ
ศึกษาเหรียญแกะก่อนก็เอาเหรียญแกะเนี่ยไปเข้า SEM
ครับ
และผลผลตารางธาตุก็ออกมาเดี๋ยวอาจารย์คำสาวท่านจะอธิบายฟัง
ครับ
นะครับว่ามันอยู่ในยุคไหนยุคไหนยุคไหน
ครับ
นะครับอ่า
อาจารย์อาจารย์หยุดที่หน้าตาไว้ก่อนครับ นี่เป็นเหรียญลงยา
โรงยา
ครับ
เป็นเหรียญลงยาของหลวงพ่อกลวย
อันดับแรกดูให้เป็นเหรียญแกะก่อน
ให้เป็นเหรียญแกะก่อนที่จะไปเข้า SEM
ครับ
เน้นทุกครั้งที่ในในในของผมในในในของผมในในชมรมของผมเนี่ยคือเหรียญต้องเป็นเหรียญแกะอย่างเดียวที่จะสามารถไปเข้า SEM ได้
ครับ
ถามว่าเข้าได้ไหมเข้าได้เหรียญที่มันถอดอะแต่ว่ามันไปก็เสียเงินฟรี
ครับ
เพราะว่า มันถอดนะ
ครับ
คำว่าถอดเนี่ยมันก็ไม่โลหะมันก็ไม่ตรงอยู่แล้ว
ครับ
เพราะนี่ศูนย์สี่นะหลังจากสองพันห้าร้อยแค่สี่ปี
บ้านเรายังไม่มีโรงงานผลิตโลหะ
ยัง
ครับผม
ใช่
ไม่อนุญาตให้มีเครื่องจักร
ปั๊มเหรียญด้วย
ปั๊มเหรียญเนี่ยไม่อนุญาตให้เอกชน
ครับ
เอาที่ไหนมาทำ
มี ใช้ที่กองกระสาบอย่างเดียว
ครับ
และโลหะตัวนี้เป็นโลหะนำเข้าเขาเรียกว่าเนื้อนิกเกิล
ครับ
อ่า
อาจารย์เสาเนี่ยนี่เกิลสูตรอะไรครับ
อ่า
นี่นิกเกิลสูตรนี่นิกเกิลตัวนี้มีสูตรสี่ตัวก็มี สังกะสี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่า ซี ยู ทองแดง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นิกเกิล สิบสองเปอร์เซ็นต์ และโครเมียม ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่าคือนิกเกิลตัวนี้มีโครเมียมเข้ามาแทรกเข้ามาในยุค สองพันห้าร้อย
ครับ
คือคือน่าจะนิกเกิลน่ะน่าจะมีทั้งสองบริษัทนะ
ครับ
ในในยุค สองพันห้าร้อย เนี่ยจะมีโครเมียมโครเมียมนี้ผมถามนักวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ว่าตัวเนี้ยโครเมียมนี้ทำให้เหรียญให้เงา
เขาใส่ไปเพื่อเพิ่มความเงาของเหรียญ
ใช่ คือเหรียญลักษณะเหรียญเนี้ยจะไม่มีไม่สามารถที่สนิมจะกินได้
ครับ
เพราะเป็นเหรียญนำเข้าเป็นเหรียญก็เรียกเหรียญว่าบริสุทธิ์
ครับ
โลหะนะ
ครับ
โลหะบริสุทธิ์โลหะบริสุทธิ์เนี่ยคือไม่สามารถที่จะสนิมคืออยู่ในนี้น่ะไม่มีคลอไรด์
ครับ
ไม่มีซัลเฟอร์ ซัลเฟอร์คลอไรด์เนี่ยมันมาเกาะทีหลังด้วยความชื้นเป็นน้ำมาเกาะแล้วมาเป็นสนิมทีหลัง
ครับ
แต่ตัวเนี้ย บริสุทธิ์ตัวเนี้ยคือโลหะบริสุทธิ์คำว่าบริสุทธิ์ไม่มีการเกิดสนิม
ครับ
ก็มีอยู่แร่ธาตุยุขิตแค่สี่ตัวที่มีสังกะสี นิกเกิลทองแดงและกับโครเมียม
ครับ
โครเมียมที่เขาใส่น้อยเข้าไปเพื่อให้มีความวาวให้เงาขึ้นมาให้แสงสว่างให้สะท้อนสว่างให้เป็นเป็นเงินที่วาวล่ะแต่เป็นนิกเกิลที่วาว
ครับ
ถ้านอกจากนี้แล้ว ไม่ไม่ไม่ตรงยุคครับ
ถ้าถ้าถ้าผิดจากสูตรนี้ไม่ตรงยุค
ไม่ตรงยุค
ครับ จะยกตัวอย่างว่าเนื้ออัลปาก้า
อืม
ครับ
เงินไทย
อืม
ครับ
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ยุคนี้
ไม่ใช่ยุคนี้
เป็นยุคหลัง
เป็นยุค
ถ้าเป็นเนื้ออัลปาก้า
กับเงินไทย
เงินไทย
อ่า
เป็นเหรียญที่ทำขึ้นมาภายหลัง
ภายหลัง
ถูกต้อง
ครับ
สองพันสองพันห้าร้อยสามสิบลงมาเลย
คุณไตรเทพเคยใส่สร้อยเงินไทยไหม
ครับ
สักพักจะดำก็ไปแช่น้ำมะขามเปียก
ครับ ครับ
นะเนื้อดำๆอ่ะที่ว่าเนื้อ
อืม
อัลปาก้าปาก้าดำๆน่ะไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
ไม่ไม่เนื้อไม่ใช่เนื้ออัลปาก้าที่เขานำว่ามาผลิตเหรียญ
เหรียญ ไม่ อ่าไม่ใช่เนื้อนิกเกิลครับ
ไม่ใช่นิกเกิลนำเข้า
ครับ
อัลปาก้าไปผสมในไทย
ครับ
คำว่าอวาก้าเนี่ยคือทองแดงเจ็ดสิบห้าและก็นิกเกิลยี่สิบห้า
ครับ
แล้วมันจะมีความสว่างแวววาวเนี้ยตัวท้ายก็เป็นขาวขาวไง
ครับ
เป็นขาวแต่ไม่มีความเก่าโลหะเก่าเนี้ยเห็นไหมไอ้ของหลวงพ่อกวยทั้งเก่ามากเห็นไหม มีเก่าแบบมีความลึกซึ้งในโลหะในยุคนั้น
ครับ
มีทั้งโครเมียมเข้ามาให้ความสว่างให้ขึ้นสว่างขึ้น นิกเกิลก็อยู่สามตัวก็นี่ก็มีก็ว่านิกเกิลมีโครเมียม
ครับ
ตัวองค์เนี้ย
ครับ
หลวง พ่อกวยเนี่ยจะตรวจองค์เนี้ย ที่รอตรวจอยู่เนี่ยของ เอฟ ซี เนี่ย ก็ต้องเป็นฐานธาตุตัวนี้ถ้านิกเกิลน่ะจะเป็นหน้ากากทองคำก็เป็นนิกเกิลตัวนี้
ต้องเป็นนิกเกิลตัวนี้
ตัวนี้อย่างเดียว
ตัวนี้
ต้องเป็นนิกเกิลนำเข้านะ
เนมเข้า
นำเข้า
แต่คนปลอมเนี่ยไปทำแท้เนี่ยเขายังไม่ได้นึกถึงข้อนี้ว่าเราตรวจสอบเจอ
อย่าง
อย่าง
ว่าใช้เหรียญนิกเกิลหรือเหรียญเงิน
เขาก็ใช้ใกล้เคียงคืออัลปาก้ากับเงินไทย
อืม
อัมปาก้ากับเงินไทยผสมกัน
ไม่ใช่สองตัว
สองตัวสองเหรียญ
เนื้ออัลปาก้ากับเนื้อเงินไทย
อ่า
อ่า
ที่เขาบอกว่าเนื้อเงินกับอัลปาก้านะ
เนื้อเงินเนื้อเงินน่ะ
ครับผม
อย่างหลวงพ่อคงวัดชำปางามอ่ะ
อ่า
เนื้อเงินเนื้อเงินน่ะ
ครับ
ผิดยุค
ครับ
ผิดยุค
ต้องนิกเกิล
นิกเกิลอย่างเดียว
นะครับ
อ๋อถ้าถ้าเขาบอกว่าเป็นเนื้อเงินเนื้อเงิน
นิกเกิลสั่ง เจ๊เลย
เนี่ย
เอ๊ะเลย
เจ๊เลย
ผิด
ผิดยุค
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 ลงเขาไม่ได้ใช้เงินมาปั๊มลงปั๊มเหรียญ
ไม่ใช่เมื่อก่อนไม่มีครับไม่มี
ไม่มี ไม่มี
ถ้าเป็นทองก็ทองเลย
ทองก็ยังไม่เกิด
ทองก็ยังไม่มีเขาไม่อนุญาตอ่ะ
ก็ไม่อนุญาต
เออ
ยังเป็นทาสไม่อนุญาตนอกจาก
นะคุณไตรเทพนะสมัยทองคำสมัยก่อนอ่ะ
นอกจากในราชวัง
ครับ
พระมหากษัตริย์ที่ทำเครื่องประดับเท่านั้นเออ
อืม
ครับ
อืม
นี่นะครับอาจารย์อาจารย์เดี๋ยวส่องให้ดูดูให้เต็มเหรียญทั่วๆเหรียญเลยนะครับว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญแกะยังไงนะครับตอนแรกส่องให้เป็นเหรียญแกะก่อน
อืม อืม
ได้
เหรียญแกะครับเหรียญแกะก่อน
อ่าเหรียญแกะแล้วเราเล่นเหรียญแกะก่อน
แต่ก่อนเมื่ออาจารย์เสาบอกว่าเหรียญแกะดูยังไง เดี๋ยวนี้พอมีกล้องแล้ว
อ่า
ง่ายกว่าดูพระสมเด็จอีก
ง่ายครับไม่ต้องใช้ซีเม็ก
โอ้ง่ายง่ายง่ายหลายสิบเท่าเลย
ง่าย
ง่ายง่ายคือง่ายง่ายเยอะเลยครับ
ง่ายเลยเลยถ้าเราเรารู้จากหลักธรรมชาติว่าเหรียญแกะ
ใช่ใช่แกะเนี่ย
ยิ่งอาจารย์เสามีประสบการณ์ในการทำเครื่อง ซี เอ็น ซี นี่
โอ้ง่ายเลย
ง่ายเลย
ง่ายเลย
เนี่ยครับดูร่องรอยขูดขีดเนี่ยการแกะเนี่ย
อ่าทั้งหมดอ่ะเหรียญแกะ
ธรรมชาติต้องเกิดครับ
เอ่อธรรมชาติต้องเกิดเนี่ยดูการ ลูกกระตาเนี่ยผมก็จำคนแต่เทพมาแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ผมยังไม่คำศึกษาเหรียญนะ
ครับ
มันมีเส้นบนเส้นมันก็มีลูกกระตามีเส้นผม การขุดของเหรียญการแตกของเหรียญไม่ได้เป็นทางเดียวกัน อ่าอันนี้ผมก็จำเนี่ยเห็นไหมร่องรอยการแกะอะไรต่างๆเขาก็ยังอยู่ให้เราเห็นว่าอันนี้มาจากบล็อกแม่พิมพ์จริงเห็นไหม
ครับ
เรียกบล็อกสดอะไรก็แล้วแต่เอาแล้วบางคนก็บอกบล็อกต้นน้ำก็แล้วแต่ว่าคำพูดที่สวยกันอย่างเดียวมาอย่างเดียวกัน
ครับ
ถ้าหลุดจากนี้แล้ว ไม่ใช่ครับไม่ใช่เหรียญแกะ พอเหรียญถอดปุ๊บ โลหะมันก็ไม่ตรงกันแล้ว
เพราะถ้าเป็นเหรียญถอดก็ไม่ตรงยุคแล้ว
ไม่ตรงยุคคุณเอาไปคุณก็เป็นนิกเกิลไอเป็นเป็นอัลปาก้าไทยแล้วกันเป็นเงินไทย
คือเขาเอาเหรียญเนี่ยไปถอด
ครับ
อืม
ก็ใช้โลหะก็ ก็มันบึ้งมาสามสิบกว่าๆเนี่ยสามสิบสี่สิบก็เริ่มทำ
ครับ
เออ นี่มือเป็นมือ
แล้วยิ่งปลอมยุคนี้ยิ่งดูง่ายเลย
ง่าย
โอ้ยดู
ถ้าถ้า
ครับง่าย
ง่ายมาก
ถ้าปลอมปีนี้ดูง่ายเลย
ดูง่ายเลย นี่ดูดูดูคุณไตรเทพดิโลหะที่นิกเกิลเขาแตกนะก็แตกเป็นมุ้งนะไม่ได้ตึงนะ
เออ
ครับ อันนี้ถ้าถ้าใช้กล้อง สาม ดี ส่องนะครับเราจะเห็นความสูงสูงต่ำๆของพื้นหรือว่า
ใช่ใช่
ไม่เรียบนะครับที่เราเห็นโลหะที่เราเห็นนี่ไม่เรียบนะครับ
ไม่เรียบ ไม่เรียบไม่เรียบใช่ไหม
ไม่เรียบเหรียญใสๆอย่างนี้ไม่เรียบ
ดูเหมือนเรียบนะครับแต่
เรียบ
ไม่เรียบ
ไม่เรียบนะครับ
มีการแตกของของฐานธาตุด้วยคือ
ครับผม
คือเป็นดูดิการการหล่อหลอมของในคนต่างประเทศน่ะ
ครับ
ธรรมชาติมีอย่าพูดเลยสนิมไม่เกิด
ครับ
อันนี้สนิมไม่กิน
อืม
นะครับ
ต้องสนิมไม่กินนะครับ
ต้องสนิมไม่กิน
นำเข้าโลหะบริสุทธิ์สนิมไม่กิน
นำเข้ายายุคนะ
ไม่กิน
อ่าไม่กิน
อันนี้ปั๊มที่โรงกระสาบอยู่
อ่ะ
กองกระสาบ
กอกระสาบ
ยังปั๊มอยู่ที่กองกระสาบยังไม่มีโรงงาน
กอกระสาบ ยังไม่มี
ยัง
ไอไอเซียนเซียนกำมะลอหรือเซียน เซียนตามตามเฮียกุยบอกแล้วครับ มันบอกว่ามีโรงงานแต่
โรงงานอะไร
ไม่มี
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 ในปี สองพันห้าร้อยสี่
ไม่มีสี่ไม่มี
ไม่มี
ยังไม่มีโรงงานปั๊มเหรียญนะครับ
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
เอาที่เอาหลักฐานมาโชว์กันดีกว่าเนาะ
ครับอาจารย์ไปศึกษาไปตรวจสอบแล้วไม่มีโรงงานแน่นอน
ไม่มีก็มีสองพันห้าร้อยสามสิบสามที่อะไร ที่
ตอนที่ประจวบคีรีขันธ์
ที่ประจวบคีรีขันธ์
บางสะพาน
อ่า
บางสะพาน
แต่โรงหลอมเพิ่งตั้งครั้งแรก
และเหล็กที่ทำขึ้นมาคุณภาพใช้ไม่ได้สุดท้ายก็เอาจากต่างประเทศเข้ามาอยู่ดี
อ่า
ก็ค่อยพัฒนากันมาเรื่อยๆไง
ครับ
แต่ตารางธาตุมันเปลี่ยนไป
อ่า
ก็อธิบายก็วกกลับไปถึงว่าตารางธาตุที่เราให้ดูมาสักครู่นะเขามีการสังคายนา
ว่าในแต่ละยุคแต่ละยุคธาตุอะไร
แต่อ่าแต่ละ
อืม
ธาตุอะไร
กี่ปีสามปีห้าปีสิบปีแล้วแต่นั้นจะเปลี่ยน
ครับ
ธาตุจะเปลี่ยนตลอดตลอดตลอด
อืม
ครับ
เนี่ยธาตุจะเปลี่ยนตลอด
อ่า
อาจารย์ SEM เนี่ยเขาบอกได้ว่าใช้ความร้อนยุคไหนยุคไหนได้ใช่ไหม
ได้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 
ใช่ใช่
ใช้ความร้อน ที่ที่ควบคุมได้กับใช้ความร้อนกับฟืน คนละ
คนเลย
อุตสาหกรรม
เอ่อ
อุตสาหกรรมคนละอย่าง
คนละอย่าง
นี่ครับที่เราให้ดูเส้นบนเส้น
เห็นเห็นไหมเนี่ยการความร้อนเขายังยังเป็นเส้นๆอยู่เลยโลหะเนี่ย
ครับ
เพราะมันเขาร้อนไม่ได้เต็มที่เท่านี้ไงยุคนั้นน่ะยุคประมาณนั้นยุคต่างประเทศน่ะ
ครับ
ความร้อนเขาก็ได้ประมาณนี้ยังเป็นเส้นๆแท่งๆอยู่ถ้าเป็นที่เป็นไฟสามเฟสอุตสาหกรรมน่ะตึงเป๊ะ
ครับ
แต่จะไม่เห็นเส้นๆให้เห็นอย่างนี้เลยเนี่ยคือโลหะนำเข้าที่ใช้ความร้อนไม่สูงมาก
อาจารย์ดูจุดตัดจุดตัดของเส้นบนเส้นเนี่ยนี่ เหมือนทับกัน
ครับอ่า
ดูง่าย
เนี่ยดูดูจะออกขาวๆเหลืองๆมันมีออกไซด์จะขึ้นมากบผิว
เนี่ย
ครับ
อ่าเหลืองนิดๆเห็นไหมจะมีออกเหลืองๆมีออกไซด์อ่า
เนี่ยนิกเกิลนิกเกิลที่มีโครเมียมจะมีเงาวาวแบบนี้
เนี่ยครับเนี่ยนะมีออกเหลืองนิดๆเนี่ย
ครับ
อืม
เนี่ยออกไซด์
อืม
ที่ในการ ในการปั๊มเป็นแผ่นเหล็กอะ
ครับ
รีดเป็นแผ่นเหล็กมันจะขึ้นมาความร้อนออกมา เช่นเดียวกับเนื้อทองแดงอาจจะอธิบายเนื้อทองแดง
ครับ
เนื้อทองแดงยุคเก่าน่ะมันจะมีตัวกินพระ
ครับ
เอ่อตัวกินพระก็มีอะไรบ้างอาจารย์เสา
เอ่อโคไอยังไอคอไลน์
เออคอไลน์กับซัลเฟอร์
อ่า
เนี่ย ทำไมเขาดูรู้ว่าผิวพระทำไมมันมีตัวกินพระอยู่
ครับ
พระใหม่จะตึงแป๊ะไม่มีรอยรู้อะไรถ้าของเก่าจะเป็นรอยพุน
ครับ เพราะโลหะที่ผสมมันเขายังไม่ค้นพบว่าควรใส่หรือไม่ใส่
ไอไอตัวกินพระไอตัวมากินพระ
ครับ
เนี่ยระยะเวลา
กับระยะเวลา
ทับถมร้อนชื้นร้อนชื้นเนี่ยมันจะกินพระเนี่ยตัวเนี้ย
ครับ
เหรียญต้องแต่ตอนนี้ไม่ขึ้นนะถ้าทองแดง บริสุทธิ์ทองแดงยุคเก่า
ครับ นี่นะครับ
ครับแล้วก็ไอ้จะจะฝากไปให้นักเล่นพระใหม่ๆนะครับสีส้มๆอะไรต่ออะไรก็พักๆไว้ก่อนโลหะใหม่ครับ
ครับ ครับ
โลหะใหม่ส้มๆดำๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ยผมก็เนี่ยผมก็จำของคุณไตรเทพที่บอกกี่คลิปว่าให้ดูให้มีเส้นบนเส้นเนี่ยคือเป็นเหรียญแกะไง
นะครับ
อันนี้มันเหรียญแกะเห็นไหมเส้นบนเส้นเนี่ยมันสามารถแล้วมองมีมิติสมัยก่อนอ่ะเขาคงจะไม่มีมิติหรอกคุณไตรเทพ
ครับ
เขาอาจจะกรีดลงไปลึกแล้วไปแกะไม่ถึง
ครับ
คราวนี้มันเป็นการเป็นพอมาปั๊มออกมาเลยเป็นทำความเป็นธรรมชาติและเป็นการที่คนที่เลียนแบบไม่ได้
ครับ กลายเป็นเสน่ห์
เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งในคนยุคโบราณที่เขาวางความเสน่ห์ไว้ซ่อนความลับไว้ตรงนี้ไม่สามารถที่ทำแบบนี้ได้เดี๋ยวนี้ให้ไปทำแบบนี้ก็ทำไม่ได้
ครับ
ทำไม่ได้นอกจากเอาไปถอด
ครับ
อ่าไปถอดแล้วก็เส้นบนเส้นไม่มีไง
ครับ
จะเอาที่ไหนมาทำแล้วคนที่แกะนี่ตายหาไปแล้ว
สาว
ใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ก็แกะใหม่ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ครับ แล้วก็ใช้ใช้เทคโนโลยีในการในการถอด
ไม่ได้ ไม่ได้ก็มีอย่างเดียวคือซิลิโคนหรืออะไรที่เป็นดินน้ำมันมาถอดอ่ะ
เออ
ครับ
ได้อย่างเดียว
ความคมชัดก็จะสูญเสียไป
ก็ไม่มีเส้นบนเส้นไม่มีทับเส้นไงซ้อนกันไม่มีไง
ครับ
ธรรมชาติหายไปศิลปะอะไรเก่าๆหายไป
ธรรมชาติหลายไป หลวงพ่อกระตาอ้วนขึ้นหน้าก็ใหญ่ขึ้น
อืม
ครับ
เพราะถอดระบวม
ครับ
แล้วเหรียญก็จะใหญ่กว่านี้นิดนึงเพราะถ้าทำเท่านี้มันก็ตัดมากินขอบเส้นใน
ครับ
ขอบละขอบอ่ะขอบจะใหญ่หรือจะเล็กขอบ
เนี่ย ขอบเนี่ยถ้าขอบเนี่ยของถ้าเป็นทำใหม่มันก็ต้องใหญ่กว่านี้และก็ไม่เท่ากัน
อืม ไม่เท่ากัน
การวิ่งขอบจะไม่เท่ากันเพราะนี่คือทำมาจากกองกระสาบนะทุกอย่างเห็นไหม การขึ้นกรอบของเขาจะสวยไล่เท่าๆกันเห็นไหมบางบางเหรียญที่บางคนเขาเล่นกันอ่ะบางทีกินมากกินน้อยก็เพราะว่ามันทำในไทยไงมันไม่ใช่กองกระสาบไง
ครับ
คือเทคโนโลยีการทำก็ยังไม่ถึงไงฝีมือไม่ถึงเอาเงี้ยถ้าจะทำถอดแล้วจะทำให้เหรียญเท่าเดิมมันก็มากินเส้นใน
ครับ
พอปรากฏไปมันบวมมันใหญ่ขึ้นจะทำเท่าเดิมก็ทำไม่ได้ก็ต้องให้ใหญ่ขึ้นให้มันเหลือ ขอบเท่าเท่ากัน
ครับ
นี่คืองานง่ายๆเลยรอยการแกะอย่างนี้ไม่มีครับเนี่ยอย่างนี้เขายังอยู่เลยเนี่ย
ครับ
ที่ผมว่าถ้าคนเนี่ยอย่างเนี้ยใครที่จะเช่าหรือจะเช่าหาอะไรต่างๆเนี่ยเนี่ยเหรียญเนี่ยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
ตรงโลหะก็ตรงและเป็นเหรียญแกะตรงยุค อ่ะไปที่ไหนไปต่างประเทศไปตรวจก็มีแร่ธาตุสี่ตัวแบบนี้
นี่ข้างนี้ นี่สี่ตัวแบบนี้ไปต่าง
ครับผม
อืม
ประเทศนะ
นี่นะครับ นี่เป็นเหรียญเนื้อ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 
นิกเกิล
เนื้อนิกเกิลเดี๋ยวเราจะดูเนื้ออื่น
นิกเกิล นิกเกิล อ่าอันนี้ก็นิกเกิลอย่างอันนี้ก็นิกเกิลแต่ว่าเป็นหน้าทองหน้าทองคำแต่นี้ยังยังยังหางบประมาณอยู่
ครับ
เอฟ ซี เขาฝากไว้ เอฟ ซี ฝากเหรียญแต่ไม่ฝากตังค์ <laughs> อันนี้ก็ตัวเดียวกันเห็นไหมเป็นนิกเกิลตัวเดียวกัน
ครับ
พอขึ้นมาปุ๊บจะรู้เลยแท้ยันหู
ครับ
ดูดิหูเขายังขึ้นอย่างนี้เลย นี่แท้ยันหู หูเหรียญยังแท้เลย
นี่เหรียญนี้เรารอเข้าเต็มอย่างเดียวครับ
ครับ
อรอเข้าเต็มเพราะเป็นเหรียญแก่แล้วคุณไตรเทพ
เหรียญนี้รอเข้าเต็ม เพราะเราเข้าแน่
แท้แน่นอน ไปตรวจสารธาตุก็เป็นสี่ตัวนี้อย่างแน่นอน
ครับ
เพี้ยนอย่างนี้ไม่ได้ อ่าเดี๋ยวดูหลังเหรียญนะก็ออกจากบล็อกไม่พิมพ์จริงตัวเดียวกันน่ะเนี่ย ตำหนิที่ตรงไหนหมายว่าแหมจุดจ่ายตังเหรียญทุกเหรียญน่ะจะเหรียญแก่นะจ่ายตังไม่ไหวอ่ะ
ครับ
เต็มไปหมดเลยเนี่ย
จุดใต้ตั้งเต็มไปหมดเลย
เออ
เนี่ยเอามาหงายคู่กันเหมือนกันเพราะออกจากบล็อกแม่พิมพ์เดียวกัน
อืม อืม
ครับ
ดูขอบเส้นดิคุณไตรเทพที่ผมพูดน่ะก็มาจากบล็อกไม่พิมพ์เดียวก็ไล่กันมาสวยๆเลขห้าไขว้กันเห็นไหม ไอ้ยันเลขห้าตรงนั้นน่ะคล้ายๆเลขห้าเลยทับแล้วทับอีกนี่คือเป็นธรรมชาติในการแกะสมัยโบราณเนี่ยในใครคนยุคโบราณสมัยก่อนน่ะอันนี้เป็นนูนสูงในยุค
ครับ
สองพันห้าร้อย นูนสูง
ครับ
ถ้ายุคในหลวงพ่อจาดจงคงอีก็เรียกนูนกลาง
ครับผม
ถ้าในยุคสองสี่หกห้าหกศูนย์น่ะก็เรียกนูนต่ำฝีมือแต่ละยุคมงบอกว่ายุคนั้นเป็นของของใครยุคนี้เป็นของของใคร
ครับ
ยุคนี้เป็นของของใครทำไมถึงทำแต่ผมพูดแบบไม่เพราะไม่เพราะนะไอคนที่ทำนูนนูนต่ำน่ะเขาตายไปแล้ว ไอ้ลูกศิษย์ลูกหาทำมาทำไม่ได้เพราะอาจารย์แต่ละเอาแบบนี้เหรอ
เปลี่ยนคน
เปลี่ยนคนก็ทำมาได้เป็นนูนกลาง
ครับ
พอยุคนูนกลางเขาสิ้นไปเสียไปเนี่ยเอานี้ยุนสูงแล้วเรียกนูนสูงนูนสูงในยุคเนี่ยหลวงพ่อกวยหลวงพ่อ
ครับ
ทิมหลวงปู่ทิมอะไรจะสูงนูนทั้งหมด ก็เรียกนูนสูงนูนต่ำนูนกลางนูนสูงมีสามยุค
ครับ
หลังจากนั้น ก็เห็นไหมตัวใหญ่ๆเตี้ยๆเตี้ยๆอะไรต่างๆที่ทำยุคใหม่ๆก็ไปเหรียญแกะ
ครับ
ครับถามว่าถ้าไม่เล่นเหรียญ เป็นเหรียญนอกโลหะนอกเนี้ย คุณจะเอาเหรียญแท้จากไหนอ่ะเพราะสมัยก่อนอ่ะโรงงานเราถลุงเหล็กไม่มีประเทศไทย
ครับ
ตอนนี้เหรียญฉีดที่อยู่ในโซเชียลนะที่ที่เรียกก๊อปแบบนี้มาเนี่ย
อ่า
ตอนนี้เยอะนะ ตอนนี้เยอะ
เหรียญฉีดว่าอย่างหลวงพ่อเงินเนี่ยบอกโหมุ้ง
เออ
มุ้งเกินมุ้ง พอบอกว่าออกอากาศบอกมีมุ้งตะข่ายที่นี่ทำมาบานเลย
คือพ่อค้าเก่งครับเก่งมากยอมรับครับอ่า
ต้องยอมต้องยอมรับ
ต้องยอมรับ
ยอมรับเขาเก่งครับ
แต่เราก็แยกได้
แยกได้
เพราะว่าการแตกจากข้างในมาข้างนอกมันเป็นของยุคโบราณ
ครับ
แต่ถ้าแตกไวๆให้แตกอยู่ข้างบนปะหน้าเนี่ยก็เรียกแตกใหม่คือทำขึ้นมา
ครับ
คือเราต้องต้องต้องรู้คนคนที่ทำมาด้วยว่าถ้าเรานะถ้าเราเนี่ยถ้าใจเย็นๆหนึ่งนะก็ก็บอก เอฟ ซี ทุกท่านแหละการศึกษาของเหรียญอ่ะหนึ่งต้องศึกษาประวัติศาสตร์
ครับ
ให้ถูก
ถามว่าไอ้ไอ้เหรียญแกะเนี่ย ประประมาณเนี้ย จะไปหาที่ไหนเพราะมันหายาก
ครับ
เพราะมันหายากจริงๆนะโรงงานก็ต้องทำออกมา ทำออกมาเพื่อจำหน่ายเขาก็ทำจำหน่ายราคาถูกกันแหละ นะครับแต่พ่อค้าก็เอามา จัดการปรุงแต่ง
ครับ
เพิ่มสีสันชี้จุดตำหนิคือโรงงานมีสิบโรงงานเนี่ยถอดไปสิบคนตำหนิไม่เหมือนกันนะครับสิบโรงงานไม่เหมือน
อืมแล้วแต่คน
เช่น หลวงปู่ทิม
อืม
หลวงปู่ทิมเจริญพรไปดูนะครับ สิบโรงงานก็ไม่เหมือนกัน <laughs> ไม่เหมือน
เอาเงี้ยคุณเทพไปเหรียญเจริญบนล่างอ่ะยันห้าของท่านอ่ะที่ที่ที่กลุ่มที่พวกเซียนเขาเล่นกันน่ะยันผิดนะ
ครับ
ยันไขว้คนละอย่างนะ
ครับ
ไขว้คนละอย่างแล้วดูจริงๆแล้วของท่านไม่ได้ไขว้อย่างนั้นนะ
นี่ เอฟ ซี ให้มารับรับจากมือหลวงปู่ทิมเลยอยู่ระยองให้มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวก็ได้ได้เดี๋ยวเราก็จะมาตรวจสอบกันนะครับ
ให้ยืมมา เออ
ใช่
นี่นะครับใครสนใจตรวจสอบพระเหรียญโลหะนะครับกับอาจารย์เสา
อืม เนี่ยครับเดี๋ยวอีกอีกหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเกริ่นไว้นิดนึง
อาจารย์เสา ครับ
เหรียญพระเดชพระคุณหลวงพ่อจาดหลวงพ่อจงหลวงคงหลวงพ่ออีนี่ นะครับเดี๋ยวก็เราจะออกชุดนี้เพราะเพราะเราเราได้ตัวอย่างแล้วเราได้ตัวอย่างแล้วจาก
มีที่มีตัวอย่างแล้ว
ผู้ติดตามหลวงทายาทของผู้ติดตามหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเลย
ครับ ครับ
ครับท่านให้ความเมตตา
ครับ
นะครับว่าส่งให้รูปมานี่อย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ครับ
อ่าคือคือเสริมสักหน่อยคุณเทพที่ติดอยู่วัดหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเป็นเหรียญตาบอดหมดเลย
ครับ
พอสอโค้งไม่ใช่นะครับ
มาสอคงไม่มีครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ครับ
เป็นเหรียญถอด
เป็นเหรียญถอดที่ไปติดอยู่ที่ที่วัดหลวงพ่อจงผมไปเห็นแล้ว
เหรียญถอด อืม
ครับ
ทีแรกผมจะถ่ายรูปบอกอ้าวหลวงพ่อไม่มีตาไม่มีเส้นไม่มีการแกะผมก็เลยลบทิ้ง
อ่า
ครับทีนี้ทายาทเขาทายาทของผู้ที่ติดตามพระจงไปปลุกเสกสมัยก่อนนะ
ก็
ครับ
ทายาทรุ่นหลานแล้ว
ครับ
รุ่นแม่เขาก็จะเก้าสิบแล้ว
ครับ
รุ่นหลานเข้าเมตตาก็ให้ลูก
ครับ
ส่งลูกมาแล้วก็ถ้าจะเอาตัวอย่างให้เดี๋ยวเขาก็ไปเซอร์ให้
ครับผมนี่นะครับ
นะครับอันนี้ก็ได้ได้ความเมตตานะครับ เออ
นี่นะครับอันนี้เขาเปิดไว้ไหม
อันไหนครับ
ราคา
หลวงพ่อจาดหลวงพ่อจง
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยเจอ
อันนี้ อันนี้เจ้าของเขาเปิดเท่าไหร่
ก็เปิดเนี่ยเหรียญละล้าน
เหรียญละล้านครับเหรียญล้าน
เหรียญละล้านอย่าง
อืม
ลงยา
ลงยา
ส่วนส่วนเอ่อเที่ยวเสือ
สองล้านห้า
สองล้านห้านะครับ
วันละครั้งสิบห้าล้าน
วัดราคาสิบห้าล้านใครสนใจ
ก็ คืออย่างนี้ครับ เอฟ ซี ถ้าไปตรวจเต็มแล้วถ้ามีใบมาแบบนี้
ครับ
จะให้เราบอกราคาให้เรายินดี
ครับ
การเช่าบูชาก็ให้ผ่านเรานิดนึงเพื่อความชัวร์เพราะมันต้องไปตรวจซ้ำ
ครับ ครับ
ต้องไปตรวจซ้ำ
ครับ
เดี๋ยวหาว่าไปเอาองค์โน้นไม่ได้
ไม่ได้
ต้องตรวจซ้ำ
ครับผม
ค่าตัวนี่ เจ้าของภาพเป็นผู้ใช้จะเพื่อออกค่าใช้จ่าย
ครับ
ทั้งหมดนะครับ
โอเค
ราคาก็ราคาเบื้องต้นเขาเปิดไว้ตรงนี้แต่ยังไงก็มาคุยกันคุยกับเจ้าของเขาเองครับผม
อืม
ครับขอบคุณอาจารย์เสาขอบคุณอาจารย์ธานีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กลับไป